วันนี้เราก็ห่มฟางพันขาเกษตรแดงใหญ่ครับผมตอนนี้พื้นที่รวมๆรวมกันครับผมก็ประมาณอยู่สองงานครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ด้านนู้นครับเราใช้ ฟางทั้งหมดประมาณห้าสิบก้อนทำการห่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันจะแห้งนะสังเกตดูน้ำมันลดเร็วมากนะครับผมก็จะห่มฟางรักษาความชื้นแล้วก็จะ ใช้ในส่วนของเทปน้ำพุ่งนะครับเนี่ยเทปน้ำพุ่งในการเปิดน้ำให้ความชุ่มชื้นครับผมแล้วก็ข้อดีของการห่มฟางทำให้ดินดีด้วยเนาะแล้วก็ทำให้แบบควบคุมวัชพืชด้วยนะครับป้องกันวัชพืชครับผมเนี่ย ตัวนี้ สามเดือนกว่าแล้วครับพันคาเกษตรแดงใหญ่ สามเดือนกว่าก็กำลังเริ่มสวยแล้วครับตัวนี้จะมีแบ่งปันแปลงนี้อยู่ที่ประมาณเดือนมีนาเมษา มีนาเมษาสำหรับใครที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ นี่ฮะ ยาวเลยตัวนี้หลายร้อยต้นนะ เนี่ยกว่าจะปลูกได้เราดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับผมไม่ว่าจะถางหญ้าถอนหญ้ากำจัดวัชพืชนะครับ ห่มฟางนะครับก็ดูแลอย่างดีให้กับพี่ๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้คน หลายคนก็จองมาแต่มันยังไม่มีของนะครับผมเนาะก็อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับผม นะ เห็นไหมเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ เนี่ย มันจะเป็นหญ้าอย่างนี้เลยครับผมเนาะ อันนี้คือแปลงนี้ยังไม่ถางหญ้านะ เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งถางเมื่อสักครู่นิดหน่อยนะครับถางแปลงเนี้ย ก็จะเห็นหญ้าเลย เนี่ยผมจะต้องถางออกให้หมดเลยแล้วก็ทำการ เอาฟางมาห่ม นะครับเอาวัชพืชออกถ้าปล่อยคืออย่างนี้แหละวัชพืชมันจะแย่งอาหารทำให้ขาเราไม่โตไม่สวยเนาะฉะนั้นวัชพืชจำเป็นเนาะต้องต้องกำจัด นะมันเข้า สู่หน้าฝนที่ผ่านมาวัชพืชเยอะมากสวนผมวัชพืชก็เยอะนะครับดู อันนี้ผมถางทั้งสามสี่รอบแล้วถางงอกถางงอกถางงอก ก็ ต้องขยันนี่แหละนะครับ ก็เลยต้องเอาช่วงนี้ต้องเอาฟางมาห่มนะครับเพื่อ ช่วยนะครับคลุม ไม่ให้มีแสงแล้วก็จะทำให้หญ้ามันอาจจะไม่งอกหรืองอกน้อยที่สุดนะครับผม เนาะก็เอามาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีฟางก็เอามาห่มรักษาความชื้นนะครับผมต้นไม้เราจะได้มีความสดชื่นสวยงามนะครับผมโอเค ดูหน้าตาเกษตรกรครับแบกฟางจนนะครับผม จนเมื่อยเลยครับผมหน้าแดงหมดแล้วนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าเราตลอดไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ต้องระวังสำคัญพี่มิจฉาชีพนะหลายคนโดนเยอะ นะครับคือแบบอย่างอย่างเช่นพันธุ์ขาเกษตรใหญ่เนาะบางคนไปเอาขาอะไรไม่รู้ส่งให้ลูกค้า เนาะบางคนก็ได้แบบของที่แบบอืม ตามนั้นแหละนะครับแล้วก็พอมาซื้อเราก็บอกเออเคยผิดหวังแล้วพอมาซื้อเราก็ระแวงอย่างเช่นต้นไหนอ่ะอ่าต้นพันธุ์ข้าวสารเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยเห็นมิจฉาชีพไปเปิดเพจเอารูปผมนะเอารูปข้างสวนเราไปใช้ นะครับ แล้วก็ไปเปิดเพจยิงแอดนะครับเขาขายเม็ดข้าวสารนะซึ่งตอนเนี้ยเอาพูดจริงๆนะเม็ดข้าวสารนะ มันยังไม่แก่เลยนะที่มีตามบ้านเราอ่ะมันยังไม่แก่เลยแต่เขาได้เม็ดมาโปรโมทขายตั้งเป็นเดือนแล้วนะครับผมเนาะชุดละเก้าสิบเก้าบาทต้องระวังนะคือแนะนำให้ไปดู รูปก่อนดูโปรไฟล์ว่ามีโปรไฟล์ไหมนะครับว่ามีตัวตนจริงไหม เพจที่เขามีตัวตนมีการลงรูปลงภาพนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีภาพอะไรเลยมีแต่ภาพธรรมดาไม่มีภาพเจ้าของเนี่ยต้องระวังมิจฉาชีพไว้ก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่ามิจฉาชีพเขาเก่งนะเขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีอะไรที่เป็นกระแสหน่อยเขาจะจับแป๊บเดียวเอาก่อนชิงก่อน นะครับอย่างผมเนี่ยบางทีผมยังไม่ได้ขายเลยนะแต่มิจฉาชีพไปก่อนแล้วแล้วเวลาคนซื้อเขาเขาโดนมิจฉาชีพก่อนแล้วมาซื้อกับเราบางทีเขาก็มาระแวงกับเรานี่แหละไม่รู้จะพูดยังไงนะก็คุณไม่เลือกเองคุณไม่ดูดีเองเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ